วันนี้พามาดูการปูกระเบื้องแผ่นใหญ่มากครับท่านผู้ชมกระเบื้องปูพื้นนะ เนี่ย ยาว3 เมตรนะ กว้าง1.50 เมตร เนี่ยเห็นไหม หนา2 เซน ใหญ่มากเลยนะ คนงานลงไปได้1 2 3 4 5แผ่น แล้วเขาจะมีตัวยกเหมือนยกกระจกเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใครไม่เคยเห็นนะมาดูเลยนะ ปูกระเบื้องที่แผ่นใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยครับท่านผู้ชม อันนี้คือคนงานบริษัทสั่งมานะ ใหญ่มาก แผ่นกระเบื้อง ก็ยกทีก็6 คนนะท่านผู้ชมเนี่ย พอใส่เขาจะมีตัวกิ้มล็อก ให้มันเสมอเรียบ ระดับเดียวกันนะเนี่ยจะใส่ไว้ จนกว่ามันจะแห้งถึงจะตัดออก ใหญ่มาก ส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นก็60 เซนนะอันนี้คือ3 เมตรนะ กว้าง1.50 เมตรยาว3 เมตร อันนี้คือที่ยกกระเบื้องนะ เบื้องปูพื้นนะ กระเบื้องปูพื้นนั้นหนักมากท่านผู้ชมนะแล้วมาดูตัวยกนะ ยกให้ดู โอ้โห เอาแค่เรายกที่เดียวเนี่ย คนเดียวเนี่ย ประมาณ50 โล แต่ถ้าเป็นยก6 คนก็จะช่วยกันน้ำหนักก็จะเบาขึ้นนะ เนี่ย ตัวนี้เบาหน่อยน่าจะ20 โล โอ้ก็มีเส้นอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาตีเส้นไว้อยู่ ก็พามาดูกระเบื้องแผ่นใหญ่ครับขอบคุณครับทุกการรับชมนะครับ